ปู่คะกราบ
ดีด้าน
นมัสการค่ะปู่
จ้าเจริญสุขเจริญสุขโยม
ค่ะ ปู่อันนั้น ไอ้เลขธูปได้หรือบ่ค่ะปู่ งวดนี้
นี่ละได้มาเมื่อคืนนี่ละ
เพราะว่านั่นมื้อนี้ก็สิเป็นวันพระแรม14ค่ำเนาะปู่เนาะ
จ้า
14ค่ำงวดนี้ก็มีแค่14ค่ำ
อืม
บ่ได้15เนาะค่ะปู่
จ้าจ้า
อันนั้นเลขธูป งวดบ่หันก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่ามันก็มีเข้ามีหลุดคือว่าเนาะค่ะปู่เนาะ
จ้ากันซื้อขึ้นแต้มนึงมันก็ได้หมดแล้ว
แต่ แม่นอยู่
58 68อ่ะ
แม่นอยู่ค่ะบ่หันก็ได้ เสียดายอยู่ค่ะ เดี๋ยวเด้อ
58 68คนที่ซื้อขึ้นแต้มผม
คนซื้อขึ้น
นี่พอได้ซื้อแล้วตรงโพด
<laughs> ตรงคือกันกับปู่ก็บ่ได้ปู่อันนั้นโจพารวยก็บ่ได้มา4งวด5งวดแล้วดิเลขก็ได้บ่ถูก
เอาวันนี้ต้องตีไปงวดเนี่ย
เดี๋ยวเด้อค่ะ
ขอเพิ่นขอปูกระจาให้ว่าท่าสีบทบ่ทันแล้วให้ท่าอยู่ในวัดสันดอก ก็เลย ขอเพิ่นแต่ก่อนไปขอแต่กับหลวงพ่อจำปาวันนี้ขอกับปู่ย่า เพิ่นว่าให้แม่นมาซั่น
โอ้ เพิ่นว่า
จะมึงตัด เอามาเอาผู้ไป ให้เพิ่นไปขอเพิ่นแล้ว มันก็เอาธูปจุดคือเก่านั่นล่ะวะแต่ว่ามาได้185ได้โยม
ได้185บ่ค่ะปู่
จ้าตัวเดียวชุดเดียวนั่นแหละ
เลขธูป
นั่นแหละ
ว่าปู่บอกว่าอั่นขอสั่งทาสีมันแล้วเนาะปู่เนาะ
มัน มันก็ หลวงพ่อก็ไปซื้อ85ไว้ตั้ง4ใบ5ใบแล้วได้โยมไปก้นจะไปจุดเนี่ย
โอ้เลขหยังก็ค่ะปู่
มันตับบัตรก็
ปู่เดี๋ยวเด้อค่ะอันเลขธูปได้หยังก็ค่ะ
185ไหม
185ค่ะ
แต่หลวงพ่อซื้อไว้แต่โดนแล้วมันไปตรงพอดีเลย
บัดนี้แต่ว่า
มันจะไปขอเพิ่นนะ
ปู่แต่ว่า1815ก็เพิ่นตัดเอาโลดเนาะ มัน
นั่นแล้วตอนนั้นแล้ว
ก็สิมี18เนาะค่ะ15ค่ะ แล้วก็ 85
ก็ 85นี่เท่านั้นแหละมันจะมันต้องหลายตัวดอก
ค่ะ ค่ะ บัดนี้อันเลขวิ่งเด้อค่ะปู่
เลขวิ่ง
ค่ะ
7 7 กับ 2ไหม
วิ่ง ไอ้บนล่างมานับกันเลยบ่ค่ะปู่
วิ่งบนล่าง7 กับ 2
อ๋อ7กับ2เนาะค่ะ
จ้ะ
เน้นตัวใดค่ะปู่
สำคัญ
เท่ากันเนาะค่ะ7กับ2เท่ากัน7ก็สิมาอีกแล้วบ่7ก็ได้
เสร็จแล้ว
ก็สิว่า
เฮ็ดได้จังซั่นเด้มันมาจังซั่นก็ว่าไปตามเนื้อผ้าแล้ว
ค่ะบัดนี้จับคู่ค่ะปู่
บ่ได้เอามานำมันจะได้น้อยเนาะ
โอ้บ่ได้เอามานำ
2 2 7 7 2เด้อล่ะ บนล่าง
วิ่ง7กับ2บนล่างค่ะ
เออ
แต่ว่าจับคู่ปู่บ่ได้เอาเอกสารมานำแม่นบ่ค่ะ
เออ เออเอา27 72น่ะ27นั่นน่ะบนล่างแค่นั้นให้คู่เดียวก็ได้
โอ้ให้คู่เดียวเนาะค่ะ สองตัวคือ72อ๋อคันมาคือ7คันมาหลัก7ก็72แม่นบ่ค่ะปู่
จ้า
คันมา 2ก็27กลับกันเอาโลดเนาะ
นั่นละ เอ๊ะตอนนั้นล่ะ ให้หลายเพียงตัง
<laughs> ไอ้ลายเปลืองตัง
เขากับเลขถูกพอดีน่ะใจคนละจุดกันนั่นน่ะ
โอ้ค่ะเลขธูปเนาะค่ะ แต่ว่าล่างปู่ล่างให้มีตัวเลขบ่ค่ะมักตัวใดเลขล่าง
ตอนนั้นน่ะ เลขล่าง27นะวะ
อ๋อบนล่างนี่27 72ก็เอาไปนำกันโลด
27 25เท่านั้นน่ะ
โอ้27 25เนาะค่ะปู่บนล่างเนาะ
ตัวละกลางเด้อกลางนั่นน่ะ
อ๋ออันนี้ก็เลยรวมมิตรโลดนี่ว่าบนล่างไหม
เนี่ยได้คือกัน
27กับ25เนาะค่ะปู่เนาะ
จ้านั่นน่ะ
สามตัวน้อยมากน้อยมากเลยงวดนี้ แต่ว่าเลขวิ่งปู่ก็เข้าตลอดเนาะค่ะปู่เนาะ
นั่นแหละสองตัวนั่นเลขวิ่งอ่ะ
เลขวิ่ง
7 กับ2แล้ว
จ้ะ อุ้ยงวดนี้แขนมากๆ
เอาอ่ะ เอาไปรวยย้อมมวนเนี่ยน้ำกันรถ185นะ
185 ปู่
กัน กันเพิ่นบ่ตัวกันเพิ่นบ่ตัววะ
เพิ่นคือว่าจั่งซี้เดะมื้อนั้นอันนั้นโจพารวยเห็นคลิปผู้ใดบุเพิ่นว่าอันเลข85มันบ่มาแล้วเด้อเพิ่นว่า มาสิมา15เพิ่นว่าจั่งซี้
ก็นั้นแล้วมันก็อยู่ในหันก็ซื้อเอาซะแล้วมันกันซื้อเป็นน่ะ
ค่ะ
ทั้ง15ทั้ง18ก็85บ่หาเขาก็บ่85ก็ได้เอา18กับ15ก็ได้
เนาะค่ะปู่เนาะ เพราะว่าอันนั้น
แค่สามชุดเองแค่ชุดเดียวสามตัวนะเขาซื้อบ่เอาตัวเราบ่เอามันก็ที่เขาไปอีกเดียวสองชุดถึงตัว
กลับเอาเนาะค่ะปู่
15 18อ่ะ
แต่ว่างวดบางหันเพิ่นให้อิหยังฮึค่ะปู่ฮึหนึ่งหยังก่อนเนาะลืม สามตัวธูปไหม อ่า
658 658
6 เอองวดว่างหันให้658
เอ้ย6แม่นนะ6 658ซื้อ 6858มันบอก78
แต่ว่า เออมันออก78ก็ต้องเพิ่มแต้มเอาเนาะพ่อปู่เนาะ เพิ่มแต้มหน้างวดว่างั้น
ยังว่า บอกกับอาจารย์โอ้ยคนเฮาเองอะดอก58ก็ซื้อ68ก็ซื้อ78บ่ซื้อเพิ่มแต้มเดียวเนี่ยว่าซั่นดอก โอ้ยมันหลายพันตัว 3-4 พันหมดแล้ว เปลี่ยนกระเป๋าเลยแม่โยม
โอ้ย ปู่คือกันน่ะล่ะงวดว่างั้นก็ได้นี่ก็
เนี่ยนี่มันเดียวงวดนี้ละขึ้น
นี่ เดี๋ยวนะปู่ไปจุดในโบสถ์คือเก่านั่นบ่ค่ะหรือว่าจั่งหม้องใด
เนี่ยไปขอเพิ่นอยู่ข้างโบสถ์นั่นล่ะโบสถ์เพิ่นนั่งทาสีอยู่บ่ได้ไปเอาในโบสถ์ดอก
อืมค่ะ
โบสถ์ทาสีอยู่แต่ว่าไปขอต้นมะขามใหญ่ต้นมะขามเป็น100
เพิ่น
ปีพุ่นละ
จ้ะ แต่ว่าอันนั้นเปลี่ยนหม้องจุดบ่ค่ะปู่หรือว่าจุดหม้องเก่า
เปลี่ยนทางซื่อๆ
อ๋อเปลี่ยนทางเนาะห่าเพิ่นอยากอั่น
หันหน้าไปทางทิศเหนือบัดนี้
เพิ่น จ้ะ ปู่คือบ่บอกเพิ่นว่าอันนั้นมาสร้างบุญกุศลนำแหน่ว่า
แค่นั้นล่ะขอเพิ่นบัดละสิ่งที่มันดีมันงามก็ว่าเอาตัวเฮาขอเพิ่น
เนาะ โอ้ยเนาะ
บ่ได้ไปให้เพิ่นเด้อ
เนาะ
ขอให้เพิ่นเด้อ
ไปขอเพิ่นเนาะ
ช่วยกันด้วย
แม่นอยู่ดอกปู่คันเพิ่นเมตตาเพิ่นให้อยากสร้างอยากแปลงเพิ่นก็ให้คือว่าน่ะเนาะ
เท่านั้นแล้ว
แต่ว่าอั่น นั่นล่ะก็เลยว่าอั่นคัน85บ่มาก็สิ15 18เนาะปู่เนาะ
เท่านั้นแล้ว แค่นี้ละ
ค่ะ
บ่หลายตัวหรอก
ค่ะปู่ กะ
จ้า
เดี๋ยวคันมีโชคมีลาภมีหมานก็สิร่วมบุญทาสีโบสถ์อีกอยู่เด้อปู่
จ้าบ่ได้บ่ยากดอกจ้ะโยม
ให้
จ้าเจริญสุขเจริญสุขร่ำรวยเด้อน้ำกันเด้อ
ค่ะกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเด้อค่ะปู่อวยพรให้มีโชคแหน่ปู่
จ้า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 เอาไปร่ำไปรวยงวดนี้น้ำกัน
ค่ะ
งวดที่ผ่านมา ปู่ขอโทษขออภัยหลายๆงวดนี้แหละแค่ตุ้งขึ้น
โอ้ ค่ะ
จ้า
กราบขอบพระคุณปู่หลายๆค่ะโอ้ยเลขมันก็มีหลุดมีเข้าคือว่าเนาะคันให้ตรงเบิดปีปู่ก็ซื้อเอาผู้เดียวก็บวชก็บ่ต้องพึ่งพาโยมแล้ว
เนี่ยร่ำรวย จ้า
<laughs> คันถูก
บ่เอาดอกผู้เดียว
เอ้อ
มันสิจุกเอาดอกคนเดียวนั่นน่ะ
มันใหญ่เนาะปู่เนาะสร้างบุญใหญ่
เนี่ย
ค่ะให้ญาติให้โยมมีโชคมีลาภปู่โปรดภัยปู่วัดโพธิ์ใจดีค่ะ
เอาจ้ะ จ้าเจริญสุขต้อง
ค่ะกราบขอบพระคุณปู่หลายๆค่ะนมัสการค่ะปู่ค่ะ
จ้ะ หลายไม่ซื้อน้อย
<laughs> ซื้อหลายแน่ซื้อหน่อย
นั่นน่ะอาจารย์มาบอกว่าสิหลายๆได้จะสิหน่อยว่าซั่น
เอ้ยมันออกเนาะคันมันออกก็อยากซื้อหลายๆอยู่ค่ะพระอาจารย์ค่ะ
เนี่ย
<laughs> ค่ะกราบลาค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะ เลขปู่วัดโพธิ์เนาะค่ะ ปกติเลขปู่เลขวิ่งปู่สิบ่ค่อยหลุดเนาะค่ะ บัดนี้กำลังสั่งทาสีโบสถ์ค่ะ ทาสีโบสถ์เนาะก็บ่ทันแล้ว แต่ว่าเลขธูปงวดก่อนนั่นเพิ่นเข้าอยู่เด้อค่ะเลขธูปงวดก่อนนั่นเข้าสองตัวท้าย แต่ว่างวดว่างหั้นเลขธูปเพิ่นก็ เพิ่มตัวหน้านี่สองแต้ม เนาะ คันผู้ใดเบิ่งคลิปก็สิเบิ่งคลิปย้อนหลังเนาะค่ะ ต้องเพิ่มตัวหน้าสองแต้มค่ะงวดที่แล้ว แต่ว่าเลขธูปงวดนี้เพิ่นขอสร้างทาสีโบสถ์อีกเนาะค่ะ สีโบสถ์ ทาสีโบสถ์ยังบ่แล้ว ก็ได้ 185 ค่ะ 185 จับสองตัว 18 15 85 เนาะค่ะ นี่ แล้วก็เลขวิ่ง เพิ่นให้ 7 กับ 2 บนล่างเลยค่ะ วิ่ง 7 กับ 2 บนล่าง แต่เลขวิ่งปู่ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาเกือบทุกงวดเนาะค่ะ เลขวิ่งอะ แต่ว่ารู้สึกงวดที่แล้วนี่ อาจสิบ่มา หรือจั่งใดนี่ล่ะ พอดีบ่ได้เอาของเก่ามาเทียบเนาะค่ะ เดี๋ยวต้องไปเบิ่งย้อนหลัง เลขวิ่งปู่ส่วนใหญ่จะเข้าเนาะ 7 กับ 2 บนล่าง เพิ่นให้ 72 27 ก็กลับนำ 72 27 แล้วก็ 25 ค่ะ เด่นๆ มีเท่านี้ค่ะ มีอยู่สองเท่านี้ ก็ขอให้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ในดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ให้ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้อค่ะ ได้มีโชคมีลาภมีหมานก็ร่วมสร้างบุญทาสีโบสถ์กับปู่วัดโพธิ์เด้อค่ะ สำหรับงวดนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ งวดหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ